Homogenizer เครื่อง Homogenizer เป็นเครื่องมือที่มีการใช้สำหรับทำให้ตัวอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน ทำให้ตัวอย่างเกิดการกระจายตัว และช่วยบดตัวอย่างที่มีลักษณะเปียก ส่วนประกอบของเครื่อง วงล้อปรับความเร็วรอบหมุน หน้าจอแสดงความเร็วรอบ ปุ่มสำหรับเปิดปิด หัวปั่น แขนยึดคานของตัวเครื่องเข้ากับสแตน ตัวหมุนล็อกหัวปั่น ขั้นตอนการใช้งาน เริ่มต้นโดยการประกอบหัวปั่นเข้ากับตัวเครื่อง โดยเริ่มจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน จนได้ยินเสียงดังคลิก จากนั้นให้ทำการล็อกโดยหมุนตัวล็อกหัวปั่น จากนั้นให้ปรับความเร็วของตัวเครื่อง โดยวงล้อปรับความเร็วรอบหมุน ซึ่งจะต้องให้อยู่ในระดับตัวเลขที่ต่ำสุดเสมอ ก็คือเลขหนึ่ง วงล้อปรับความเร็วรอบหมุน เป็นตัวควบคุมความเร็วของเครื่อง ขั้นตอนต่อไปให้จุ่มหัวปั่นลงในตัวอย่าง โดยบิดแขนยึดคานกับตัวเครื่อง ให้คลายออกเล็กน้อย แล้วปรับระดับความสูงของตัวเครื่องและหัวปั่น โดยที่ปลายของหัวปั่นจะต้องอยู่สูงกว่าก้นภาชนะประมาณ สิบ มิลลิเมตร หลังจากนั้นให้ทำการเสียบปลั๊ก และกดปุ่มเปิดเครื่องเพื่อให้เครื่องทำงาน เราสามารถปรับความเร็วของรอบหมุน โดยใช้วงล้อปรับความเร็วรอบที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่อง โดยความเร็วรอบจะอยู่ในช่วง สามพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นสี่พัน รอบต่อหนึ่งนาที เมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้ปรับความเร็วรอบให้อยู่ระดับต่ำสุดเสมอ แล้วทำการปิดเครื่อง จากนั้นให้ปรับหัวปั่นให้อยู่เหนือตัวอย่าง และทำการถอดปลั๊ก การถอดหัวปั่นให้เริ่มจากคลายตัวล็อกหัวปั่นออก และใช้มือจับหัวปั่น พร้อมกับใช้นิ้วหัวแม่มือ ดันตัวเครื่องเบาๆ จนหัวปั่นหลุดออกมา การบำรุงรักษา หลังจากการใช้งานทุกครั้ง ต้องทำความสะอาดโดย หนึ่ง ให้ปั่นหัวปั่นในน้ำอุ่นก่อน เพื่อทำความสะอาดเบื้องต้น สอง ให้ปั่นในน้ำที่มีการผสมกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และ สาม ให้ปั่นหัวปั่นลงในน้ำสะอาดอีกครั้ง จนหัวปั่นสะอาด เมื่อหัวปั่นของเราสะอาดแล้ว ให้ถอดออกมาแล้วซับด้วยกระดาษทิชชู่จนแห้ง ข้อควรระวังในการใช้เครื่อง หนึ่ง สวมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ตามประเภทความเป็นอันตราย สอง ประกอบอุปกรณ์ส่วนต่างๆ ก่อนเสียบปลั๊กเสมอ สาม อย่าใช้เครื่องในสภาพแวดล้อมที่อาจเกิดการระเบิดได้ สี่ ตรวจสอบให้มั่นใจว่าเครื่องมือตั้งอยู่บนพื้นที่ราบและมั่นคง ห้า สังเกตความเร็วรอบต้องไม่ให้สูงเกินไป หก ห้ามเปิดการใช้งานเครื่องโดยไม่ได้ประกอบหัวปั่น เจ็ด ห้ามสัมผัสบริเวณหัวปั่นในขณะที่เครื่องกำลังทำงาน และ แปด ห้ามเปิดการใช้งานเครื่องหากหัวปั่นไม่ได้จุ่มลงในตัวอย่าง เพราะจะทำให้หัวปั่นเสียหาย